พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ HE SAID นะครับวันนี้ธีมประจำสัปดาห์ก็คือ Space Day นึกถึงอวกาศ นึกไม่ออก ไม่รู้จะขึ้นไปตียังไงบนอวกาศ นะครับไม่รู้จอห์นเกลนที่ตีเหล็ก6บนดวงจันทร์นี่จะลูกกอล์ฟตกมายังไม่ทราบเหมือนกัน ผมขอพ้องเสียงหน่อยแล้วกันคำว่า Space ในที่นี้คือเป็น Space ในส่วนของ ระยะพื้นที่ว่าง นะครับ ก็เลยอยากจะย้อนกลับมาที่ basic นะครับของการ set up ที่เกี่ยวข้องกับความกว้างของการยืน ผมว่าหลายๆคนนะครับคงพอจะทราบในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับว่าเหล็กสั้นเราต้องการ spin นะครับมุมเข้ากระทบจึงเป็นมุมที่ค่อนข้างชันหน่อยนะครับเหมือนกับปันปัด เมื่อตีเหล็กยาวแฟร์เวย์วูดหรือหัวไม้หนึ่ง มันก็ต้องกวาดกวาดหน่อยนะเพราะเราต้องการระยะต้องการลด spin แต่ในแง่ของหลักการที่ถูกต้องเนี่ย การปรับมุมเข้ากระทบ โดยที่ปรับที่สวิงเนี่ยมันก็กระไลกระไลอยู่เช่นอยากจะชันก็ตีให้มันยกสูงสูงแล้วฟัดฟ้าลงมาอยากจะตีกวาดกวาดก็ทำให้มันนะครับอ้อมๆลาบๆผมว่าอย่างเงี้ยไม่ค่อย work เพราะมันกลายเป็นว่า มี14เหล็กต้องใช้14สวิง เพราะเราเปลี่ยนสวิงของเราไปเรื่อย แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆคือใช้สวิงเดียวกันเนี่ยแหละครับสวิงเดิมกลไกเดิม แต่ต้องการมุมเข้ากระทบที่แตกต่างและเหมาะสมกับเหล็กที่เรากำลังจะใช้นั่นเอง มันก็เลยเป็นที่มาของความกว้างของการยืนที่ผมกำลังจะสื่อในวันนี้นะครับท่านผู้ชมลองสังเกตไปกับผม นะครับในกรณีที่ ถ้าเรายืนแคบๆหน่อย นะครับ ยืนแคบๆหน่อย สังเกตว่าวงสวิงนะครับมันจะคล้ายๆรูปตัว V นะครับมันจะเป็นลักษณะของตัว V ก็คือลักษณะของมุมเข้าที่ค่อนข้างชัน ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดผมปรับความกว้าง นะครับให้เยอะๆหน่อย นะครับ สังเกตนะครับว่ามุม มันจะคล้ายๆเป็นตัว U มากขึ้น ก็หมายความว่ามุมเข้าก็จะราบลง ราบลงก็เหมาะกับไม้ที่ มีลักษณะที่ต้องการระยะก็คือจำพวกของเหล็กยาวแฟร์เวย์หรือแม้กระทั่ง driver นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้ว นะครับต้องการ spin ก็ยืนแคบหน่อย นะครับ ต้องการลดสปินนะครับก็ยืนกว้างหน่อย ก็จะทำให้วงสวิงนั้นหรือมุมเข้ากระทบนั้นเปลี่ยนแปลงไปเอง แล้วยิ่งถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น ปรับตำแหน่งลูกซึ่งเกี่ยวข้องกับจุดต่ำสุดแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องปรับสวิงเลยแม้แต่น้อย แค่ปรับความกว้าง และตำแหน่งลูกก็จบ คราวนี้ เอาเป็นภาพคร่าวๆแล้วกันอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะแล้วแคบขนาดไหนโปรแล้วกว้างขนาดไหนเอาเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ในกรณีของเหล็ก7นะครับก็คือความกว้างประมาณความกว้างของหัวไหล่เราเนี่ยแหละครับ นะครับ กรณีของ driver ค่ามาตรฐานก็คือนะครับโดยประมาณคือ ส้นเท้าด้านในนะครับเท่ากับหัวไหล่ด้านนอก นะภาพก็จะประมาณนั้นนะครับส้นเท้าด้านในเท่ากับหัวไหล่ด้านนอก อันนั้นก็คือความกว้างที่ เอาเป็นว่าเป็นค่ามาตรฐานแล้วกัน นะครับหลายๆคนความกว้างการตี driver อาจจะไม่เท่ากัน นะครับ ไม่ได้ผิดอะไร แต่คนคนเดียวกันกรณีที่เราตีเหล็กสั้นกว่าย่อมยืนแคบกว่าเพราะเราต้องการมุมเข้ากระทบที่ชันกว่านั่นเอง ลองฝากส่วนนี้นะครับ ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ แค่ปรับความกว้าง มุมเข้าก็ปรับแล้ว ก็อาจจะทำให้เราไม่จำเป็นต้องปรับวงสวิงเลยในกรณีที่เราเปลี่ยนเหล็ก จากเหล็กสั้นตีดีมาเป็นเหล็กยาวตีไม่ดีเราอาจจะยืนเท่าเดิมมุมเข้าเลยผิด ยืนกว้างขึ้นอาจจะตีเหล็กยาวหรือหัวไม้ไฟเวย์ได้ดีขึ้นเพียงแค่ปรับความกว้างของการยืนนั่นเองครับ เดี๋ยวไปชมโปรอุ๋ยครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากไปชมเลยครับ